แค่เหรียญเดียวรถกระบะที่เพิ่งผ่านไปเลี้ยวเงินหนึ่งเหรียญแล้วซื้อบ้านหลังนี้ไปได้เลยและจะบอกให้รู้นะครับว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ไก่กาเอาจริงๆสวยใช้ได้เลย
คันนั้นขับผ่านไปคันนั้นขับผ่านไปคันอู้คันนั้นสวยแฮะแต่ขับผ่านไป
ป้ายนี้ไม่ช่วยขายของเลยเราเลยเอาป้ายใหญ่กว่ามา
เอาป้ายนั้นไปไกลๆเลย
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
มีคนมาแล้วอ่ะ
เขาอยู่ตรงทางเข้าวันนี้บ้านหลังนี้ขายในราคาหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับคุณสนใจจะซื้อไหม
มันมีอะไรอะ
ไม่มีอะไร
ไม่อะต้องมีอะไรแน่
ห้องนี้คือห้องนอนใหญ่นะครับคิดว่าเป็นไงบ้าง
โต
โอ้เหรอกดคะแนนพี่คนนี้ระแวงมากจนผมต้องเอาวิดีโอเก่าๆของเรามาเปิดให้ดูเพื่อพิสูจน์ว่าเราไม่ได้มาหลอกเอาเงินครับ
อือฮึ ห้าสิบสี่ล้านเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ผมนอนทดสอบมาแล้วสภาพดีมากแล้วก็ซ่อมเตียงให้ตรงนั้นผมทำไว้กริปเลย
ก็ยังเหมือนมีศพอยู่ในเตียงอยู่ดี
<laughs> ไม่มีไม่มี
หลังบ้านยิ่งแจ่มกว่านี้อีกครับตามมาคุณอาจคิดว่านี่มันก็ห้องเก็บของธรรมดาแต่ถ้าเข้ามาข้างในมันคือฟิตเนสครบสูตรเลย
ว้าวเฮ้ยอย่ามาล้อเล่นนะผมยอมจ่ายสองเหรียญเลย
ใช่ครับ <laughs> ยังไม่หมดนะตามผมมาและถ้าเข้าไปในนี้
โอ้แม่เจ้า
คุณจะมีห้องเล่นเกมเป็นของตัวเอง
โอ้สุดยอดเอาเอกสารมาเซ็นเลยพวกไม่ต้องพาไปดูอะไรแล้ว
ดูซะก่อน
ขอความกรุณา เอาเงินหนึ่งเหรียญใส่กระเป๋าขอบคุณคุณจ่ายมัดจำแล้วนี่คือเอกสารดีใจด้วยกับบ้านหลังใหม่นี่ไง
โอ้แม่เจ้าโอ้เด็ดสุดแล้วเด็ดสุดเลยไม่อยากเชื่อว่าผมซื้อบ้านราคาเหรียญเดียว
นี่คือบ้านหลังที่สอง
นี่ข่าวต่างหาก
และที่เจ๋งก็คือจริงๆแล้วมันเป็นบ้านสองหลังที่มารวมกันเป็นหลังเดียวนะครับ
ไปให้พ้นเลย
และแทนที่จะใช้ป้ายเง่าๆอันนี้ ผมมาซื้อบิลบอร์ดประกาศขายบ้านในราคาหนึ่งเหรียญแค่นั้นพอครับและบิลบอร์ดป้ายนั้นอยู่บนถนนที่พลุกพล่านด้วย
ต้องมีคนแห่มากันเพียบเลย
มีคนมาแล้วคงเห็นบิลบอร์ดแน่ๆเลยใส่แมสกัน ลุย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 
สบายดีไหมครับ พวกคุณชอบบ้านหลังซ้ายหรือหลังขวามากกว่ากัน
ฉันชอบหลังขวา
เฮ้ดีเลย
ดีเลยเพราะว่าเราจะขายหลังนั้นพอดี
ค่ะ
คุณเห็นบิลบอร์ดใช่ไหมเคยดูช่อง มิสเตอร์บีส ไหมครับ
เคยผม subscribe ด้วยทาง Snapchat
เออเออ Snapchat เหรอคุณดูเราทาง Snapchat
ใช่
โอเคตอนนี้เป็นช่อง Snapchat ก็ได้ครับเอาเธอบิลบอร์ดบอกว่าบ้านราคาแค่เหรียญเดียวนะครับให้พาไปดูไหม
ไปก็แจ่มเลยพวก
โอเคไปกันเลย
โอเคเข้ามาเลยครับ นี่แหละบ้านเรา
นี่คือห้องนั่งเล่นทางนี้ก็เป็นครัวแบบทั่วไปครับไม่เคยเห็นเครื่องซักผ้ากับอบผ้าอยู่ในครัวแต่บ้านมันมาแบบนี้ตามผมขึ้นมาเลยครับ
และตรงนี้คือที่สำหรับเก็บปืนแก๊ปนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าพวกคุณต้องใช้ปืนแก๊ปไหม
แจ๋ว
ห้องนอนใหญ่ใช้ได้อย่าไปสนใจชุดพราง
ห้องแรกที่พามาคือห้องเล่นเกม ในห้องนี้มีเพลย์ห้าคอมใหม่สำหรับเล่นเกม และตรงนี้คือมุมเครื่องเกมรุ่นเก่า
โอ้คุณพระงดงามจริงๆ ฉันคงสิงห้องนี้แหละ
ส่วนที่เด็ดสุดของบ้านมาเปิดเองดีกว่า
นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของบ้านทั้งหลังเลยล่ะครับ
คลังกระดาษชำระใช้จนวันตาย
นี่คือคลังกระดาษชำระใช้จนวันตาย
นอกจากกระดาษชำระแล้วเรายังมีเซอร์ไพรส์ขั้นสุดมาให้พวกเขาด้วยนะครับ
แม่เจ้า แจ่มแมวเลยพวก
ใช่พวกนี้ก็มากับบ้านด้วย
เต็มอ่างเลยเหรอ
ใช่เงินเต็มเลย
อยากพุ่งเหลาลงไปจัง
และระหว่างที่พวกเขาเซ็นสัญญาก็มีรถมาจอดอีกเรื่อยๆจนต้องไล่คนไปด้วยการเอาถุงเงินให้พวกเขาว่าไงเราขายบ้านไปแล้วครับเราเลยเอาถุงเงินมาให้เอาไปเลยครับมีอีกหรือเปล่า
คุณให้มาสามถุง
ถ้าทางลูกคุณจะรวยซะแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเคคนเรายกขโยงมาตามที่อยู่บนบิลบอร์ดกันทั้งบ้านแบบนี้ด้วยเหรอ
คุณไม่ควรไว้วางใจอะไรง่าย
ผมซื้อบ้านมาเหรียญเดียวนี่ชีวิตจริงเหรอ
ฉัน subscribe ได้สักพักแล้วและตอนนี้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรช็อกมาก
กุญแจบ้านครับส่วนนี้กุญแจบ้านของพวกคุณพวกคุณเป็นเพื่อนบ้านกันแล้ว <laughs> ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านหลังที่สี่และแทนที่จะขายในราคาหนึ่งเหรียญเราจะยกให้กับคนที่กำลังเดือดร้อนนะครับ
เรามีเพื่อนคนหนึ่งต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเลยคิดว่าน่าจะช่วยเธอได้
ดีใจที่ได้ช่วยอ่ะเบลอไว้ท็อตนี่บัตรเครดิตผมไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่คุณคิดว่าเพื่อนคุณจะชอบมาได้เลยนะครับผมไม่สนราคาถ้าคุณคิดว่าเพื่อนคุณจะชอบก็จัดเลยนี่คือบ้านหลังต่อไปแล้วเราจะทำอะไรที่ไม่เหมือนเดิมใช่
เราจะทำอะไร
ผมจะให้ทาริกเอากล้องเขาให้คาวแล้วเบรดี้เอากล้องคุณมาให้คริสตอนนี้พวกติงต้องเป็นคนถ่ายอยู่ส่วนตากล้องของเราอยู่ตรงนี้ ผมไม่สนว่าเป็นใครแต่คนไหนเอาเหรียญหนึ่งเพนนีมาใส่กระเป๋าก่อนเอาบ้านไป
โอ้โอ้เอาเลยรีบไป
ไง
ไง
ระหว่างที่เราคุยกันทาริกออกตัวไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่เจมี่อย่าเฮ้ย
ผมต้องตรงไปทางที่มีคนอยู่หนาแน่นที่มีคนเยอะๆจะได้ถามว่ามีใครให้เศษตังค์ผมได้
ไอการเป็นตากล้องนี่มันก็ง่ายๆเองนะ
คุณชอบถ่ายเหรอ
ใช่ไม่รู้ทำไมคุณถ่ายห่วย
คือมันก็ไม่เอาเอาคริสคุณต้องวิ่ง
ผมไม่ชอบวิ่งวิ่งเหยาะแบบแม่ได้ไหม
หนึ่งเหรียญแลกเศษเหรียญคุณได้ไหมครับขอบคุณมากครับซึ้งเลยห้าเพนนีได้ห้าเซนแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ยี่สิบ
ไปตรงที่คิดเงินกันถ้าไปต่อคิวต้องแพ้แน่
ผมให้ยี่สิบเหรียญแลกเหรียญเพนนีที่คุณมีทั้งหมดมีเหรียญเพนนีไหมครับ
ไม่มีเหรอ
ขณะเดียวกันท็อตกับเมียเขาก็กำลังเลือกซื้อของให้บ้านหลังสุดท้ายอย่างบ้าคลั่ง
ฉันชอบโซฟาที่อยู่ตรงนั้น
ชุดนี้บอกเลยว่าดี
ทั้งชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดนี้ห้าพันเหรียญรับไหมครับ
จะเอาไปไว้ตรงไหนล่ะ
ก็ตรงโซฟาไง
ห้องเครื่องเหรอแน่ใจนะ
ผมว่าของร้านนี้พอแล้วล่ะ
ใช่
ขอให้บัตรจิมมี่รูดได้นะ
พวกเขาอยู่นั่นจะไปอ้าวไม่จะเข้ามา
เข้าไปแลกเหรียญเข้าไปแลกเหรียญ
เราเหมาแล้วใส่หัวไปมีเหรียญเพนนีร้อยหนึ่งไหม
ทำได้ด้วยเหรอผมไม่คิดจริงๆว่าคุณจะทำได้
ผมให้ยี่สิบเหรียญแลกเหรียญเพนนีทั้งหมดที่คุณมีนะครับ
ไปถามมั่วซั่วทำไมมีใครที่ไหนพกเหรียญเพนนีเป็นร้อยเหรียญบ้าง
ขอบคุณมากครับคุณจะช่วยเขาได้บ้าน
ขอบคุณ
เออเอาแต่เหรียญเพนนีครับขอบคุณมากครับ
อย่าโดนรถชนนะไม่งั้นจะแย่มากเลย
แบบนั้นคงเศร้า
แต่มันต้องหาแน่
โอ้เหรียญเพนนีเพียบเลยแลกยี่สิบเหรียญกับเหรียญเพนนีที่คุณมีได้ไหมครับแลกเหรียญเพนนีทั้งหมดที่มีได้ไหมครับเพนนีขอเหรียญเพนนีเพนนีคุณน่าจะมีไหมนะเพนนีเพนนีเพนนีทั้งหมดเพนนีเพนนี
คิดว่าได้มาพอไหม
น่าจะพอ
ให้ตายสิผมว่านี่มันบ้านผม
ว่าไง
จิมมี่จิมมี่
ไหนดูหน่อย
ได้แล้ว
มาดูให้แน่ใจว่าเป็นเหรียญเพนนี เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ยินดีด้วยนะเบรดี้รับไปเลย
เอาบ้านไปเลย
บ้านใหม่เอี่ยมอ่องขอต้อนรับกลับมาทาริก
สวัสดี
ผมจะพาเบรดี้ไปดูบ้านใหม่ช่วยถ่ายให้หน่อยได้ไหม
เต็มใจมาก เต็มใจมาก
เอากล้องไปถ้าเดินทะลุห้องน้ำไปตามผมมานี่คือห้องนอนใหญ่และมันใหญ่บึ้มเลยนะครับ
โอ้คุณพระช่วย ไม่อยากจะเชื่อจริงๆดูนี่สิมีเตาผิงให้ด้วยอ่ะโอ้แม่เจ้าแสงเข้ามาเต็มๆเลยเฮ้ยนั่นเจฟคนอัดเสียง ไงเจฟ
เบรดี้คุณอาจจะสงสัยว่า เราจะมาดูกันว่าคนสองคนจะอยู่รอดในห้องแห่งนี้ได้ครบหนึ่งร้อยวันหรือไม่ พวกเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเบลลี่นี่คือซูซี่ซูซี่นี่คือเบลลี่
ไงซูซี่ ยินดีที่รู้จักผมเบลลี่
ไงยินดีที่รู้จัก
ถ้าคุณสองคนอยู่รอดในนี้ด้วยกันหนึ่งร้อยวันได้ผมจะให้เงิน ห้าแสนดอลลาร์ที่อยู่ในตู้นี้นะครับแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งออกไปก่อนครบหนึ่งร้อยวันทั้งสองจะไม่ได้อะไรเลย เอาละผมคิดว่าคุณคงเข้าใจกติกาแล้วนะขอให้สนุก
โอเคบาย
<laughs> มันจะต้องมันแน่นอนครับ
เออ ใช่
ที่นี่เหมือนกับโรงพยาบาลโรคจิตเลยค่ะ
พวกเขากำลังดูของที่เราใส่ไว้ให้อาหารมากพอสำหรับหนึ่งร้อยวันซึ่งดีต่อสุขภาพแต่มันเป็นของที่ต้องกินซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมยังติดห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยซึ่งมีฝักบัวและก็แน่นอนไม่มีกล้องข้างในแล้วก็เตียงเอาไว้ให้นอนนะครับเรามีทุกอย่างให้อยู่รอดได้ในหนึ่งร้อยวันคำถามก็คือพวกเขาต้องการไหม
ผมได้หวีไม่แน่ใจว่าชีวิตนี้เคยหวีผมไหม
น่าสนใจนะ
เห็นไหมว่าพวกเขายืนคนละฝั่งของห้องอึดอัดเป็นบ้าตอนที่ผมถอดผ้าปิดตาออกให้นั่นคือครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกันจริงๆครับ
ฉันเอาแต่คิดถึงตอนที่ได้ออกไปข้างนอกไม่หยุดเลย
ใช่เลย
ว่ามันจะรู้สึกดีแค่ไหน อืม แค่นอนให้ครบร้อยคืน
แค่ร้อยคืน
เสร็จแล้วโลกก็จะหมุนต่อไป
อือหือ
นั่นแหละที่ฉันอยากจะบ้า
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในการทดลองในห้องนี้ก็คือคุณจะไม่รู้เลยว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วนะครับเพียงแค่คืนแรกซูซี่กับเบลลี่ก็ทำพลาดแล้วคือหลับไปแค่สองชั่วโมงครับ นั่นแปลว่าพวกเขาเริ่มต้นวันที่สองตอนตีสองสามสิบเจ็ดนาที
ผมจะทำเหมือนว่าเป็นชีวิตประจำวันแบบใหม่
โอเค คุณจะกินอะไร
คุณอยากจะกินเนื้อวัวหรือไก่
อืม กินไก่
ไก่ก็ดีครับ
อือหือไก่น่ากินมาก อร่อยดี
อืมอืม
อย่างที่คุณเห็นว่าการอยู่ในห้องสีขาวนั้นน่าเบื่อ นอกจากกินอาหารเดิมซ้ำๆทุกวัน เวลาในห้องประกอบไปด้วยสองอย่างครับ พยายามซ่อนจากแสงสว่างจ้า
แสงสว่างจ้ามาก เราเลยต้องหาอะไรมากำบังตัวเองไว้แบบนี้
และพยายามทำอะไรเพื่อสร้างความบันเทิง อย่างวันที่สี่พวกเขาเอากระดาษจากสมุดบันทึกมาตัดเป็นไพ่หนึ่งสำรับ เขาทำไพ่ เหรอ
เอาล่ะผมตัดไพ่ครบสำรับแล้วแล้วมันก็ออกมาดูดีทีเดียว
ซึ่งมันดูน่าสนุกดี ผมจึงสร้างเก้าอี้ราคา สามหมื่น ดอลลาร์และเข้าไปเล่นด้วย ในวันที่ห้าพวกเขาให้เซ็นชื่อบางอย่าง ซึ่งจะทำให้เกมสนุกยิ่งขึ้น มันคืออะไรอ่ะ
คุณจะต้องลงชื่อบนแผ่นนี้ค่ะ
โอ้นี่เป็นชื่อตากล้องเรา
ใช่ค่ะ นี่คือคนที่แวะเวียนมาวันนี้
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ คุณให้พวกเขาทำแบบนี้เพื่อติดตามวันและเวลาแต่เดี๋ยวก่อนผมต้องขอยืมแล้ว
โอ้ไม่นะ ไม่ไม่ฉันเขียนวันเอง ฉันเขียนวันเอง
ผมยอมรับเลยว่าพวกเขาฉลาดมาก แต่พอมาถึงวันที่ เจ็ด ทุกสิ่งที่ถูกมองว่าฉลาดก็หดหายฉับพลัน
เบลลี่สติแตก <laughs> เขากำลังหวดหมูอยู่ค่ะ ตอนนี้
ใช่ ผักไม่รอดแน่พวกแก ขว้างห้าหน ผมขอแค่หนเดียวปาออกไปเลยที่รัก
ผมรู้สึกทึ่งมากครับ เพราะว่าเพียงวันที่ เก้า ของการแข่ง พวกเขาเบื่อมากพอที่จะเปิดเส้นแดง ซึ่งถ้าข้ามไปพวกเขาจะไม่ได้รางวัลแม้แต่แดงเดียวเลยครับ ตอนนี้เป็นวันที่ สิบ แล้ว เป็นไงบ้างโนแลน
ดี
และผมก็มีข้อเสนอที่หอมหวาน
คืออะไรเฮ้ย
ดูเหมือนพวกเขาเอาเงิน ห้าแสน ออกมาและใส่ไว้ฝั่งเธอ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และฝั่งตัวเอง สองแสนห้าหมื่น เพื่อเตือนตัวเองว่ามีอะไรรออยู่ เปิดประตูได้โคตรจะเวอร์เลย เป็นไงบ้าง เรากำลังจะเผยส่วนที่น่าสนใจสุดของการแข่งนะ ผมอยากให้พวกคุณหันเข้าหากำแพง
พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีประตูอยู่ข้างหลัง
เริ่มกันเลย นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นโลกภายนอกในรอบ สิบ วัน
เรื่องจริง ใช่ไหมเนี่ย ท้องฟ้า
ทุกๆ สิบ วันผมจะให้รางวัลที่ทำให้การแข่งนี้
Make the challenge easier, but if you actually want it, you'll have to pay for it with some of your prize money. And first, for day ten,
we're gonna give you the option to buy a private chef that will cook you whatever you want between now and the end of the challenge for fifty thousand dollars.
Before you answer, if you want to give up some of your prize money,
let you have a nice meal.
Use this as a floor for your imagination as to what you could be eating for ninety more days.
You are kidding me.
fifty grand's a lot, though.
Okay, let's not think about it right now.
These look like some people that have only ate canned chicken for ten days.
I love just looking at the sky.
You forget that they literally haven't seen the sun in ten days.
Now I feel bad.
After eating this, the thought of food is like grossing me out even worse.
It is, Rough.
They're starting to talk about whether they should take it.
I don't know what to do.
I don't either. This is a good first one to tempt us with.
Oh no.
Oh, hey, Jimmy. All right, it's time for the decision. Would you pay fifty thousand dollars to have this for the rest of the challenge?
Nope.
I think we decided no.
Really? I honestly didn't think you guys would say no.
No, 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 no. Oh my God.
I have another offer in ten days. We'll see if you cave then. I really thought you were gonna say yes.
Mm-mm.
That was crazy.
Bye. I'm really curious about what the next temptation is.
I know.
though.
But you know what? I'm proud of us for staying strong.
Good job.
And now with the chef gone, it seemed like Susie and Bailey were already starting to regret their decision.
Bon appetit. My favorite part is that you can hold it sideways.
<laughs> It stays on the plate.
The next few days were pretty mind-numbing for the both of them. Their routine consisted of waking up, cooking food, and then eventually just going back to sleep.
Man, the longer I'm in here, the more I feel like I'm sharing a space with an annoying sibling.
<laughs> Are you talking about me?
<laughs> Who else?
And even though they were getting used to each other, one thing they weren't getting used to were the constant beaming lights.
It's just so bright in there. I came to the bathroom because the, the light, you can keep it off, so it's nice and like dark in here.
Once it gets super late at night, I physically feel my eyes stinging just because of how bright the lights are in here.
And because it was so hard for them to get any sleep, I had the perfect offer planned for day twenty.
Congrats, you're twenty percent done. Are you two ready for the offer?
Yeah.
Your day twenty offer is simple. I will give you each a smart bed
that are super comfortable and combined will cost fifty thousand dollars of your prize money.
I will also give you this iPad with the ability to turn off the lights.
Dang.
They have exactly one hour to decide if they want to spend fifty thousand dollars of their prize money
for these beds and the ability to turn off the lights.
The answer might be yes.
I haven't seen Susie this happy since we literally started the challenge.
Let's remember what we would have to live with if we don't say yes.
Oh my gosh.
Oh my gosh.
I think they're gonna take it.
I, I think we should. It's only ten percent of our money.
It's decision time. Your one hour is up. This is what your eyeballs could have, but if you say no, this is what you're stuck with for eighty days straight. Do you want these comfortable beds?
I'm actually okay with whatever you say.
Five, four.
Oh my gosh.
Three.
I'm happy with whatever you say.
Two.
Yes or no? Bailey, yes or
one. What's your decision?
no.
Really? Okay, well, I did not see that one coming.
I think I made a mistake, maybe.
Oh, what a heavy mistake.
I cannot believe you guys said no. I'll leave you alone for a couple of days. I hope you don't regret your decision.
พวกคุณควรจะเอาไหม
Bye.
I think we made the right decision.
ยัง
I can't believe that in the heat of the moment you said no.
Oh, I feel that slight regret
ในการนอนอีกร้อยวัน
I don't. I feel no regret in your decision.
So today I made my calendar and I was just writing my mom's birthday. It's gonna be tough on that day, I think.
เพื่อแลกเงินกับห้าแสนล้านดอลลาร์
I'm so bored.
I think that we're hitting a point where boredom is at like an all-time high. I woke up this morning and didn't feel like doing anything, so I just sat there and stared.
What are you gonna do with this money?
I have a house. I was probably gonna pay a lot on the house.
Oh, that's awesome. I wanna pay off my parents' debt. That would be like my ideal world.
Throughout the following days, I made sure to not interrupt their routine. However, I was also taking note of things they missed from the outside world. Like on day twenty-four, when I overheard them wanting seasoning on their food.
Okay, if we had seasoning,
That's what I'm saying. Like,
I could easily stay here a hundred days.
yeah.
On day twenty-seven, Susie was craving coffee.
I am a big coffee drinker and um, I only have water.
And on day twenty-eight, Bailey clearly needed entertainment. So by day thirty, I had the perfect plan to get them to spend money. It's now day thirty and it's time for another offer. How's it going?
Hi.
Today's offer is simple. Each of these five items costs ten thousand dollars. You can buy one phone call, the entire Harry Potter collection, your own coffee machine, spices, salt, and pepper for your food, or you can buy Monopoly for ten thousand dollars. You can buy one of them, you can buy all five of them.
This is tough, actually.
If you have ten minutes to decide, just let me know what you want.
I'm so nervous. This is a big decision.
Coffee. Ooh, it does sound kinda nice.
It does.
And then the seasoning.
Seasoning sounds nice too. I'm doing this one one thousand percent, I'll be honest with you.
I don't really care about that.
Sick.
Coffee would be nice as like a treat every morning.
I've made my mind up.
Decision time. Are you buying Monopoly?
No.
No.
Gone. Are you buying the spices?
No.
No.
Are you buying the coffee?
Does it come with cream or sugar?
If you say yes in three seconds.
It, it, yes.
Okay.
Yay! Coffee!
Are you buying the Harry Potter books?
Yes.
Are you buying the phone calls?
No.
No.
We finally got you two to buy something. This feels good. It was a pleasure doing business.
Thanks for taking your money.
Most expensive coffee maker in the world.
thirty days in, we got something new. That's exciting.
We caved, you're welcome.
That's my closet. That's my bookshelf. I could stay another seventy days easy.
And we still have four hundred eighty thousand dollars. It's crazy.
Over the next few days, not a lot happened.
She's already preparing a meal.
It's like being married.
The most interesting thing was when Hurricane Idalia took out the power on day thirty-four.
Oh, no way.
No way.
As you can imagine, our cameras became pretty useless. So I'm just gonna take you to day thirty-nine. How's it going?
Hello.
Hi.
Hey, I know you guys have been struggling. I'm sorry it took so long. Hold up. Oh, there we go. That was a long delay. <laughs> You should be able to use your coffee pot again, cook food. You should have hot shower.
That's excellent.
I'll see you tomorrow with the surprise.
Oh, I'm so excited.
Yay! The power's on. Look, it's light.
It feels like cheerier.
The lights are back on again. I just had a hot meal, hot shower. Life is finally looking up here.
It is now day forty. Can I come in?
Come in.
Come in. Your gift at no expense is this T V. But every single movie is ten thousand dollars a pop. You have one hour to decide. Have fun.
This is crazy, the amount of movies in here.
We can watch this documentary about Nolan.
<laughs> We left Susie and Bailey to discuss the offer and told them we'd be back later, but they didn't seem too interested.
How about ten grand for all?
I'll go ahead and tell you now.
You might as well just come in here because I think we both are uh, set in our ways.
No. Okay. The best I could do is buy one, get one half off.
Mm, can't do it.
All right, gang, come on in. Take every last one.
I will gladly keep this.
Oh, not any of the Hunger Games?
I left the T V in the chamber to remind Susie and Bailey of what they could have had, but little did I know they were gonna outsmart me.
An antenna is just a piece of metal. Rip this little wire off the wall. So I had to take this knife so that the wire is like frayed. I literally just plugged it into the antenna spot. Now we're gonna see if it works. Just anything, give us one channel. Oh!
What?
It says that there's seven digital channels.
Oh my gosh.
If this actually works. <gasps> Wait, I'm like actually shaking.
Bailey!
Currently the only thing that we can get on the T V is a race car race. Never really been a fan.
Oh, he's in second.
But today, all of a sudden, we're huge race car <laughs> fans.
Our time's gonna fly by.
And Susie was right, because for the next six days, that's all they did.
Having the T V feels like we're in purgatory. It's like almost normal life.
It is my mom's birthday tomorrow. Even though I won't be able to spend the day with her, I got some time in here to make her a little birthday present. Although I didn't go out and buy something, I'm technically spending money on it. Tomorrow is day fifty, so I'm gonna use toilet paper to do streamers and decorate the room.
It's day fifty. Oh.
Oh, hey.
So what do you think your surprise is today?
I have no idea.
This one is a very big one. All right, so the offer for day fifty is twenty thousand dollars for the both of you to see your families. They're in the other room watching that feed, and they can hear everything we're saying.
Oh my gosh.
Hey, I miss you guys. I love you and I miss you.
Hi, I love you guys.
I'll be back in ten minutes to hear if you're gonna take the offer. Good luck. ten minutes.
This feels like a pretty easy decision.
Oh my gosh.
What are your thoughts?
Oh my gosh, I don't know.
This might be the only chance in this challenge to see them until the end. I think it's a no-brainer personally. So it's up to you on if we spend the twenty grand for both.
Of course, I want to see my parents too.
He's a yes and she's a no.
Mom, Dad, tell me what to do.
All right. What are you thinking? Where are you guys at?
He's been a yes from the beginning.
As soon as you said it.
About ten seconds left.
But it's my mom's birthday today. And we're saying yes.
All right, give me twenty thousand dollars and I'll go get them.
Best ten K I ever spent, I think.
Okay, they paid the twenty grand. Come on in.
I'm so excited.
Yeah!
To celebrate her birthday, we brought a birthday cake.